บ่ต้องมา ขี้อยู่ บ่ต้องมา
ป๊าด พี่น้อง เหลืองเออเฮอ แม่นหมดเด้อจ้ะ แม่นหมด ป๊าด พี่น้องจ๋า ไม่คิดไม่ฝันว่าจะเจอ พุ้นนะ อ่ะ พี่น้อง บัดนี้มาป่าใหม่แล้ว สิไปเก็บเห็ดต่อกันจ้ะ ไปเบิ่งว่ามื้อนี้เฮาสิได้เห็ดบ่ ไปนั่งคอหมออยู่หั่นให้แหน่เร็ว หันหน้ามาบัดนี้ เออ
พี่น้อง
โอเค ไปจ้ะ พี่น้อง หมู่หนึ่ง เฮ้ย เกิดดอกงามๆจ้ะ เนี่ย ดอกงามๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่เด้อจ้าเด้อพี่น้อง เพื่อสิเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปจ้ะ ได้อยู่ ได้อยู่ ก็อยู่นี่ล่ะ อยู่นี่ล่ะ บ่ไกลกันดอก อยู่นี่ล่ะ โอ้ย เก็บเห็ดดำพี่น้อง เห็ดดำ เห็ดเผิ้งหมดก็เก็บเห็ดดำจ้า
อันนี้เห็ดอิหยัง บ่แม่นเลยเนาะ มันเป็นเนินๆเนาะ
ใช่ บ่แม่น โอ้ย กว่านายคนไปหาตัวเก็บเห็ดตายเบี้ย พุ้นน่ะ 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 นี่ล่ะ เก็บนำก้นหนูวังหันนี่ล่ะ เก็บไป
บ่ไปใส่ดอกมันนี่
ใส่ละเหรอ
ย่างนำก้นได้อ่างก้นละ
กูละนายคนเขาป่าย่างแต่นำก้นกัน กูละเงิดหลาย
คันเห็นเห็ดก็เห็น
พี่น้อง
ตาบ่ดีหลายพี่น้อง ตาซัวหลาย เห็นแต่เห็ดเบื่อ เห็ดดีก็บ่เห็นนำเขา
นี่จ้ะ หมู่แรก งาม ยุ่มหนึ่ง ยุ่มหนึ่ง ยุ่มงามๆ ใช่ งามติ โอ้ย งามแฮงพี่น้องนี่ งาม นี่จ้ะ งาม อุ้ย เป็นปุ่มเลยพี่น้อง เป็นปุ่มเป็นเงาเลย พอดงมันน่ะ ใช่ละเหรอ ต้องหันนี่พี่น้อง เห็นปะ โอ้ย หัวก็ขาด เออ อยู่นี่ล่ะ ป๊าด เจพี่บักงาม เก็บอยู่ เก็บอยู่ อย่าเอิ้นหลายเถาะ ป๊าด พี่น้องเบิ่ง ไล่ไปนี่ ไล่ไปนี่ ไล่ไปนี่จ้ะ เห็นบ่ ไล่ไปนี่ เอ้ย ป๊าด เจ๊ บุงมัน บุงมันคักๆเลย เออ บุงมันเลย อย่าปากเด้อ ขี้อยู่ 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 โอ้ย เก็บกองก่อน เดี๋ยวหนูค่อยตัดขาอีกเทื่อหนึ่ง ปิ้นหัวก็อย่าว่ากันเด้อจ้ะ โอ้ย มีแต่ดอกงามๆแม่เจ๊ เออ งามแฮง ว่าสิย้ายป่าฝั่งพุ้น พี่น้อง งามคักเห็ดแหม กองไว้นี่ก่อน ตัดนำก้นจ้ะ งามคัก พี่น้อง โอ้ย งามงาม โอ้ย เปิดบุ้งนี่ออกมา ตายแล้ว เมียบัดเฮียนวันนี้ละเต็มตาแล้วพี่น้องเอ้ย มันมันจ้ะ พี่น้อง หลายคักพุ้นนะจ้ะ โอ้ย ออกเต็มเลยพี่น้อง โอ้ย พี่น้อง ฮะ เท่บ่ได้ไปไสดอก ขี่อยู่เด้อ เอาปากเด้อ ขี่อยู่ วินหัวอย่าว่ากันเด้อพี่น้อง เก็บแบบว่าฟ้าวๆแน่ ฟ้าวน้ำฝอกน้ำฝนไป ป๊าด หลายคักพี่น้อง ป๊าด ปอดบัดเจอบุ้งมันเนาะ ดอกน้อยก็บ่เอามันละจ้า ไว้ถ้าผู้อื่นมาเก็บรอบหลัง โอ้ย พุ้นน่ะพี่น้อง เออ หลายแฮงเจ้ มีแต่ดอกงามๆ มีแต่ดอกงามๆ สงสัยพี่น้ำอะ เก็บเอาอยู่บ่องนี้แล้วมื้อนั้นนี่ เก็บกองไว้ก่อน ค่อยตัดขาทีหลัง พี่น้อง พุ้นน่ะ ดอกมันออกหลายคักจ้ะ พี่น้องจ๋า เก็บแบบว่าเวียนหัวกันไปเลยทีเดียว ป๊าด พี่น้อง ป๊าด เจ หนูเก็บกองไว้ก่อน หนูจังสิตัดเอา
อุ้ย ตา
พี่น้อง มันเป็นพืชไปเลยพี่น้องเห็นบ่
บ่ต้องมา ขี่อยู่ บ่ต้องมา
ป๊าด พี่น้อง เหลืองเออเฮอ แม่นหมดเด้อจ้ะ แม่นหมดพี่น้องพุ้นน่ะ พืชไปพุ้นแม่นหมดจ้ะ เก็บจ้ะ
เก็บก่อน เก็บก่อน
เก็บ เดี๋ยวหนูไปเอากระต่าก่อน เดี๋ยวหนูเก็บกองไว้อันนี้แล้วหนูมา
โตเบิ่งอัง โตเบิ่งอัง
แม่เห็นอยู่
พุ้น โอ้ตาย my goodness พี่น้อง การตื่นเต้น โอ้ย นี่
เห็นอยู่ หนูจะมากองเอาเก็บเอาทีหลัง
พุ้น
พี่น้องจ้า ข่อยตื่นเต้น
พี่น้องพุ้น
พี่น้องหนูตื่นเต้นจ้ะ ตื่นเต้นค่ะ
มันคือเห็ดดงมาแล้วที่ไม่ไปไหน เก็บ
โอ้ย ตื่นเต้นพี่น้อง
เอาห่อทุเรียนมานำ
โอ้ย ป๊าด มันออกพี่น้องเป็นดงเลย
พี่น้องเบิ่ง
จ้ะ
เอ้า พ่อสิเก็บบัดนี้
ตั้งขากล้องเก็บก่อนพี่น้องเอ้ย หลายคักจ้ะ
อุ้ย สวยมาก งามงาม จบข่าว เก็บบัดนี้ แม่นแท้บ่นี่ แม่นเนาะ
ป๊าด
แต่มันน้อยบ่
ป๊าด เป็นพืดมาเลย มันออกแม่เจ๊
เออ มันต้องเห็นกันจังซี่เนาะ
ฝูงมันแหม มันหัวก็ออกแหม ป๊าด
เขาบ่ทันมาพ้ออ่ะ แม่นบ่ได้นี่เนาะอังเนาะ
แม่น ย่างเข้าวงเก้าบ่แม่นว่าสิเห็นอีกเด้พี่น้อง ไปหน้าเรื่อยๆเด้
มันเป็นสีดำๆ
หลายคัก ป๊าด เจ๊เต็มเลย
คักอีหลีเนาะ
เออ มันออกเป็นหมู่แหม
นี่คือหม่องมันเลยเด้นี่
เออ หม่องมันนี่พี่น้อง
หม่องพวกเฮาไปเห็นมันหันบ่แม่นหม่องมันเนาะ
มันต้องหาให้มันถืกหม่องมัน พี่น้องจ๋า ป๊าด หลายคักพี่น้อง ข้อยอยากหมู่เจ้ามาเก็บนำ คือเห็ดปวกไก่น้อยบ้านเฮาล่ะจ้า พี่น้องจ๋า หมุนเข้าไปป่า เลิกปานใดก็บ่ย้าน เว้าเรื่องเห็ดนี่ พากันจ้างแท็กซี่มาเด้พี่น้อง 2,000 ยามกลับจักสิกลับจั่งใดบุ
คาเฟ่ก็บ่มีให้นั่งเด้อจ้ะ บ่ได้อันแก้ อันบ่ได้มีเจดีย์แก้หนาวเด้อจ้ะ
ถืกหม่องมันพี่น้องเอ้ย เห็นบ่พี่
บ่ต้องมาเด้อพี่
จ้ะ
ปากเก็บคนที่ปากนี่
<laughs> บอกไปละ พี่ปาแล้วก็สิได้คือกันล่ะ
เราแฮงบ่ปากว่าติ
เราแฮงบ่ปาก บ่ต้องมาเด้อพี่ปาเอ้ย อย่าฟ้าวมาเด้อ
เจ้าบ่ต้องมาเด้อเอ้ย เจ้าอยู่หั่นล่ะ บ่มีหยังดอก
พี่น้องจ๋า เห็นบ่ โอ้ย คุ้มค่าคักเห็ดอันรอบนี้พี่น้อง ป๊าด เจ๊ เจ๊เห็นได้จังสิเก็บเหมิดเจ๊ พี่น้อง
มีเวลาอยู่เก็บหมด บ่ได้จง
มันหลายอีหลีพุ้นน่ะ ดอกน้อยแหมพี่น้อง
ไว้ให้เขาก็พอ
พี่น้องจ๋า มันป๊าดเจ๊ พอเลี้ยวไปเห็นแต่เลี้ยวเห็นหลาย
อันตัวนี้มันแข็งมากเลย
ป๊าด ออกหลายคักพี่น้อง เป็นพืดเลยจ้า เพราะว่ามันดอกน้อยแฮง มันหัวก็ออกจ้ะ เพราะว่าดอกมันบ่ได้ใหญ่คักแหมจ้า
เดี๋ยวเด้อ ข้อยอยากข้อยเหยียบ อ้า แม่มึงคือหลายแท้ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
หลายคัก
อัง ตัวเบิ่งให้เอื้อยก่อนค่ะเดียว นี่นี่
แม่นเมิด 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 คือเป็นหมู่ หมู่มันแม่นเมิด แม่นเมิด บ่ต้องพูดมาก เบิ่งพี่น้อง ดอกน้อยมันปื๊ดเป็นพืดไปพุ้นจ้ะ พุ้น พุ้น พุ้นจ้ะ โอ้ จ้ะ คน พี่น้อง มันหลายแฮง มันดอกน้อย พี่น้องเอ้ย เป็นพืดเลย
โทรมาไปตัดสินใจเองเลย โทร
เพิ่นคาแต่อันยากนำเห็ด เพิ่นบ่ได้ให้ผู้ใดโทรค่ะ เพิ่นมันเด้บัดนี้พี่น้อง เพิ่นพ้อหมู่เห็ด เพิ่นมันซะแล้วพี่น้อง โพดโพ
อยากบุกก็บุก อยากบุกก็แล้ว ตัดสินใจเองค่ะ บ่ต้องถาม เพียงแต่ดอกน้อยอยู่
ปาด ปานเก็บเห็ดปวกไก่น้อยพี่น้อง อยู่เมืองไทยหมู่เจ้าได้เก็บคือหมู่ข่อยบ่เห็ด หลายคักพี่ป๋าเอ้ย
ข่อยบอกเจ้าว่าข่อยขี่อยู่กับมาหยังมันแม่น
หลายคักแน่ มันหัวก็ออกพี่ป๋า ดอกน้อย โอ้ย คันมาทันดอกใหญ่เพิ่นเนาะ มาอีกรอบหนึ่งเนาะ พี่น้อง
มันขึ้นอยู่ในโพนนะ
เจ้ มันเป็นพืดแล้วมันหัวก็ขึ้น
มันกำลังมานะ คันมาอีกหน่อยนึงของ โอ้ มันอยู่ตรงโพนงามแฮง
มันอัน หนูเลือกเอาแต่ดอกใหญ่ๆ พี่น้อง รอให้เพิ่นผู้เพิ่นมาเอารอบหน้าจ้ะ เออ ดอกน้อยๆ เฮาบ่เหยียบไว้ให้ผู้อื่นเพิ่นมาเก็บพี่น้อง จ้ะ เลย อุ้ย หลายคักพี่น้อง พี่ป๋าบ่องนี่เป็นฝูงมันเลย จ้ะ หลายคัก มีแต่ดอกใหญ่ๆ บ่องบุ้งนั่นนั่นดอกน้อย พี่น้อง จ้ะ เลือกเอาแต่ดอกใหญ่ๆ เก็บเห็ดแบบมันโพดโพพี่น้อง มันคัก อุ้ย พะนะพี่น้องจ๋า เอาใส่กองเห็ดไว้ก่อน วินตากะอย่าว่ากันเด้อจ้า ฟ้าวนำเห็ด นี่จ้ะ โอ้ย มีแต่ดอกใหญ่ๆ อุ้ย พี่น้อง เจอแจ็คพอต เจอแจ็คพอต แจ็คพอต แจ็คพอต เห็ด Winterkantarell แบบเหลืองๆ จ้า อุ้ย งามแฮง พี่น้องแมว เธอจะสวยอร่ามงามตาอะไรขนาดนี้ อุ้ย พี่น้องจ๋า ไม่คิดไม่ฝันว่าจะเจอ พุ้นนะ พุ้นนะ พี่น้อง อุ้ย ตายแล้ว ตื่นเต้น พี่น้อง เดี๋ยวก่อน ไปเอานี่ก่อนจ้ะ พี่น้อง ตัดขาเห็ดเหลืองจ้ะ พ้อเห็ดเหลือง โอ้ย มันคือมาออกยามนี่พี่น้อง จ้ะ โอ้ หลายแฮงจ้ะ หลายอีหลี บ่แม่นหลายธรรมดา แบบว่า เยอะมาก เยอะอีหลีจ้ะ อุ๊ย อย่าว่าเถาะพี่ป่า เห็ดหลายแฮงพี่น้อง ตัดขาพี่น้อง พี่ป๋านั่นแหม บุ้งนั่นไป เข้าไปในหั้นหลายคัก หนูถอยออกมาซื่อๆ หนูเก็บบ่ไหว นั่นกองหนูเก็บ เข้าไปในบุ้งนั่น บุ้งนั่น หลายอีหลี
เก็บไปบ่นี่
บ่ หนูเก็บมาส่วนหนึ่ง มีอีก เอ้ย อยู่หั่นละ เข้าไปหลาย มันเป็นพืดเลย มันเพิ่งออกอีกแหมพี่ป๋า พี่น้องจ๋าเห็นบ่ ฟ้าวนำเห็ด พี่น้องจ๋า บ่คิดว่าเห็ดมันสิออกหลายปานนี้ เบิ่ง มันน้อยแฮงพี่ป๋า มันกำลังขึ้นแหม จ้ะ
เจอดอกใหญ่
ค่ะ เห็ด มีแต่ดอกงามๆ พี่น้อง จ้ะ อุ้ย พี่น้องออกหลายคักจ้ะ เห็ดมีแต่ดอกงามๆ จ้ะ ดอกงามๆ เลือกเอาแล้ว เลือกเอาแต่ดอกใหญ่ๆ จ้ะ จ้ะ โอ้ย แพนกล้องกะไว ย้านบ่ทันเห็ดพี่น้อง จ้ะ เห็นบ่ จ้ะพี่น้อง